สวัสดีครับนักเรียนพบกับกิจกรรมดีๆติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวนะครับ วันนี้พบกับครูพฤษอาจารย์พฤฒิพงศ์ โลหะสุวรรณนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นม .สาม นักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับผมเด็กๆครับอ่านคำถามกันก่อนเนาะคำถามเนี่ยนะครับถามว่าโรงเรียนนะครับควรสร้างถังน้ำนะฮะให้มีความสูงอย่างน้อยกี่เมตรนะครับผมอ้าวและถังน้ำนี้หน้าตามันเป็นยังไงเรามาดูสิครับโจทย์บอกมาไหมนี่ไงนะครับเขาบอกมาว่าถังน้ำเนี่ยเป็นรูปทรงกระบอกครับ อ่ะเมื่อเป็นทรงกระบอกปุ๊บนะครับเด็กๆก็นึกถึงนะครับรูปทรงนะครับที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับอะไรฮะคล้ายๆกระป๋องใช่ไหมนะครับมันก็จะมีหน้าตัดนะครับเป็นวงกลมนะครับสองหน้าถูกไหมอ่ะแต่ว่าเรามองเป็นสามมิตินะครับเรามองเป็นสามมิติเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ ครูขอวาดแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอาจจะเบี้ยวๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับเอาละนะฮะทีนี้ทรงกระบอกเนี่ยนะครับสิ่งที่มันมีก็คือมันจะมีฐานถูกไหมครับมีฐานฐานมันเป็นวงกลมพอเป็นวงกลมปุ๊บก็จะต้องมีรัศมีถูกไหมฮะอ่าถ้าเราดูถ้าเราดูที่ฐานนะถ้าเราดูที่ฐานนะครับ ตรงนี้ก็คือรัศมีนะครับอ่าลากมาเนี่ยก็คือรัศมีเนาะรัศมีเราแทนด้วยอะไรลูกเราแทนด้วย r ถูกไหมครับ โอเคทีนี้นะครับถ้าเรามาดูต่อนะครับเขาถามหาความสูงเขาถามหาความสูงคือถามว่านี้นะครับความสูงเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ height นะครับก็ตัวย่อก็คือ h นั่นเองลูกนะครับเอาละไหนใครจำได้บ้างครับถ้าเขาพูดถึงบริบทแบบนี้แล้วพูดถึงนะครับใช้น้ำเฉลี่ยวันละเท่านี้ลูกบาศก์เมตรเนี่ยแปลว่ามันเกี่ยวข้องกับปริมาตรถูกไหมนะครับดังนั้นนะฮะ เด็กๆก็ต้องทราบครับว่าปริมาตรนะครับของทรงกระบอกเนี่ยสูตรมันมีว่าอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงกระบอกนะครับหรือรูปทรงที่มันเป็นลักษณะที่มีหน้าตัดเหมือนกันหรือปริซึมเนี่ยนะครับสูตรมันจะคล้ายๆกันเลยก็คือพื้นที่ฐานคูณกับสูงถูกไหมฮะแต่ว่าทรงกระบอกเนี่ยฐานมันเป็นวงกลมวงกลมพื้นที่ฐานหรือพื้นที่ของวงกลมก็คือ พาย r กำลังสองถูกไหมคูณสูงก็คือคูณ h นะครับดังนั้นอ่ะครูขอเขียนนะครับอ่าสั้นๆเนาะนะครับว่าปริมาตรนะครับทรงกระบอก ปริมาตรทรงกระบอกนะครับ ก็จะมีสูตรเป็นนะครับ พาย r กำลังสองแล้วก็ h ถูกไหมก็คือ พายคูณ r คูณ r แล้วก็คูณ h นะครับ สิ่งที่เรากำลังจะหาก็คือเรากำลังจะหาว่า h มันเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับงั้นในสมการนี้เนี่ยนะครับถ้าจะหาตัวที่เราไฮไลท์สีเหลืองไว้เนี่ยเด็กๆต้องเติมข้อมูลนะครับส่วนอื่นๆให้ครบแล้วใช้กระบวนการของสมการนะครับในการหา h อ่ะเรามาดูกันครับว่าสิ่งที่โจทย์บอกมาเนี่ยนะครับมันมีอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มจากส่วนแรกเลยรัศมีเห็นไหมครับอ่ารัศมีสองเมตรครับอ่าสองเมตรก็คือ r เนาะอ่ะครูแทนเลยแล้วกันนะครับ ฝั่งขวานะครับอ่ะ r เป็นสองเนาะตรงนี้ก็สองยกกำลังสองนะครับอ่ะคูณ h ครูเขียนไว้เด็กๆเห็นพายไหมครับอ่านี่พายเนี่ยโจทย์ให้มานะครับอ่ะพายโจทย์ให้มาเป็นนะครับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับผมเราก็ใช้ค่าตามที่โจทย์เขาให้มานะครับ สามจุดหนึ่งสี่ โอเคครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือปริมาตรทรงกระบอกนะครับทีนี้ครับปริมาตรทรงกระบอกที่เขาพูดถึงอยู่เนี่ยนะครับอ่ามันไม่ได้เป็นนะครับปริมาตรของถังทั้งหมดเนาะแต่ว่ามันเป็นปริมาตรของน้ำที่ใส่ลงไปก็คือพอเติมน้ำลงไปเนี่ยนะครับอ่าหนึ่งวันเนี่ยนะครับปริมาณของน้ำที่อยู่ในถังเนี้ยนะครับ ขอวาดเป็นปริมาณของน้ำเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในถังเนี้ยนะครับ จะมีอยู่ราวๆนะครับห้าสิบนะครับลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าระดับน้ำสูงเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็คือเป็นความสูงของปริมาตรที่มันประมาณนะครับห้าสิบลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็นะครับ ครูก็ใส่นะครับในส่วนของปริมาตรเนี่ยลงไปเป็นห้าสิบเนาะเพื่อที่จะดูว่าถ้าปริมาตรเป็นห้าสิบลูกบาศก์เมตรสูงมันประมาณเท่าไหร่นะครับอ่ะเด็กๆครับข้อนี้เนี่ยนะครับเป็นข้อที่เราไม่ได้หาความสูงเป๊ะๆนะครับแต่ว่าเราต้องการหาความสูงที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับที่ประมาณการเอาเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าอย่างน้อยกี่เมตรนะฮะถ้าสมมุติว่านะครับเด็กๆรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าเราคูณเลขนะครับแล้วย้ายข้างเนี่ยหา h เนี่ยเลขมันจะไม่ลงตัวเราก็อาจจะเอานะครับช้อยเนี่ยนะครับไปไปตรวจสอบก็ได้นะครับแต่เบื้องต้นครูจะตรงๆให้ดูก่อนนะครับเอาละตรงนี้นะครับผมห้าสิบอยู่เหมือนเดิมไว้นะครับ ฝั่งนี้ สามจุดหนึ่งสี่ สองกำลังสองนะครับก็เป็นสี่ถูกไหมครับ อ่าเอาสี่ไปคูณก่อนนะครับสี่ สี่ สิบหกอ่ะคูณคูณคูณแนวนอนเลยนะสี่ สี่ หกทดหนึ่งนะครับสี่ หนึ่ง สี่ทดหนึ่งก็เป็นห้านะครับ โอเคสี่ สามสิบสองนะครับผม โอเคแล้วก็ตรงนี้ห้าสิบเนาะอ่ะน่าจะพอเห็นแล้วว่า สิบสองจุดห้าหก คูณเท่าไหร่มันถึงจะใกล้กับห้าสิบมากที่สุดนะครับอ่ะ ถ้าคูณสามเด็กๆดูนะถ้าคูณสาม สิบสอง สามนี่ก็จะประมาณเท่าไหร่ฮะสามสิบหก สามสิบเจ็ดกว่าๆใช่ไหมเออไม่น่าใช่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสี่เมตรล่ะอ่ะครูลองนะครูลองนะครับ เอาสิบสองนะครับจุดห้าหก ไปคูณกับนะครับสี่เมตรนะ โอเคสี่ หก ยี่สิบสี่นะครับปึ๊บสี่ ห้า ยี่สิบนะครับทดสองนะครับโอเคสี่ สอง แปดนะครับทดสองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งครับอ่ะสี่ หนึ่ง สี่ทดหนึ่งเป็นห้า อ่ะเห็นไหมครับได้ ห้าสิบจุดสองสี่ ก็คือได้ ห้าสิบจุดสองสี่ ลูกบาศก์เมตรแบบเป๊ะๆนะนะครับแต่ว่านะฮะเราจะเห็นว่าโจทย์เขาถามอย่างน้อยถูกไหมถ้ามันไม่ถึงสี่เมตรเนี่ยน้ำมันก็จะไม่ถึงห้าสิบนะครับผมอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าใส่น้ำเกินไปเรื่อยๆเนี่ยเกินเกินสี่เมตรไปเป็นหกเมตรเจ็ดเมตรน้ำมันก็ อ่ามันก็มีอยู่ในนั้นอย่างน้อยเนี่ยนะครับอ่าห้าสิบลูกบาศก์เมตรเหมือนกันนะแต่เขาถาม ความสูงที่มันเป็นความสูงอย่างน้อยนะครับงั้นเราก็ตอบเลยฮะตอบสี่เนาะนะครับทำไมสามไม่ตอบล่ะสามมันมันไม่ถึงนะเด็กๆลองไปคูณเอาเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเนาะถ้าสมมุติว่านะครับเด็กๆไม่คูณนะครับเด็กๆจะต้องใช้วิธีการเอาห้าสิบลูก หารด้วย สิบสองจุดห้าหก ซึ่งเป็นไงโอ้โหมันต้องเลื่อนจุดทศนิยมเอา ห้าพัน ไปหาร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก หรือตัดเลขให้มันเป็นอย่างต่ำอีกถูกไหมนะครับอันนี้คือเทคนิคอันหนึ่งลูกถ้าเกิดว่านะครับเดี๋ยวก็ถามอย่างน้อยหรือถามเป็นอะไรที่มันแบบว่า ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหาหากลมๆอ่ะนะครับหาที่มันลงตัวอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะเอา choice นะครับหรือจำนวนเต็มที่อยู่ใน choice เนี่ยมาช่วยตรวจสอบมาทำให้เราได้คำตอบได้เร็วกว่านะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ตอบสี่เมตรนะครับผม